สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม วันนี้แอดก็ได้มาฮอดมาถึง บ้านของน้องญาญ่าเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทางของน้องญาญ่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วก็ให้เก้าเจ็ดสี่กับพวกเขาเนาะครับท่านผู้ชม ก็ให้เก้าเจ็ดสี่ แต่น้องญาญ่าก็บอกอยู่บอกยายบอกว่าให้ สิบเก้าแต่ยายบ่ให้เขียนลงเนาะครับท่านผู้ชม แต่ เอฟ ซี ท่านใดที่เบิ่งคลิป จบก็สิรู้เนาะครับท่านผู้ชมว่าน้องบอกตัวใด ไปรับไปชม ไปเบิ่งแนวทางนำกันครับผม อ่ะ แม่สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียดาย งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ย
พอแล้ว
เสียดายงวดที่แล้วแม่บ่ให้เขียนลงเนาะ ให้เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่กับสิบเก้าบ่เขียนละว่าซั่น
บาท บาทได้สิบเก้าแม่ว่าจะเขียนมันสิหลายตัวขนาดน้องให้ตัวเดียวหนึง ให้เลขหางเดียวหนึง
ว่าอันบัดที่ออกมาแล้วของจะได้นำเนาะ
โอ้ยเสียดายเนาะบ่เสียดายจังใด
อืม ว่าซั่นก็สิได้ต่อเนื่องกันอยู่เนาะ
บอกว่าสิบเก้าน้องก็บอกว่าสิบเก้าเนาะ เสียดายครับ
เรามันสิได้ตัวใดเนาะ
อืม อาจจะอ่านยังพันได้ให้ไผอันวะนี่ ยังบ่ได้ยังบ่ให้เลย
ยาย่ามาบอกแม่ลามามาบอก
บ่ทันมีผู้ใดเข้ามา
เอ้าก็เจ้าเข้ามาเลยบ่
ยายแม่ลูก
บ่บ่มีผู้เข้ามาดิ นี่พ่อใหญ่
พ่อพ่อใหญ่ใจดี
ใจดี บ่เห็นเขามาโดนแล้วดิ
อืม
แม่นอยู่
แล้วไปหยังแล้วไปหาเรียกตั้งบ่
อือ จักเราแล้วจักเราไป
อืม
แล้วไป
ใส่
จะเพิ่นไปไสแล้วเนาะ
ไปหาเสียง
อือ
อืม
แล้วอันเล่นรถหาเสียงบ่
จากบ่ฮู้นำบ่ฮู้นำบ่
บ่เห็นเขามาดิ
บ่เห็น
อยู่ซื่อๆอยู่มาเท่านี้บ่
ฮะ
มาสามคน
มาเท่านี้แล้ว
อืม
โอ้งวดนี้ยังพันได้ให้อยู่งวดนี้
บ่ทันได้ให้ผู้ใดบ่ทันมีผู้ใดเข้ามา
ไม่ผู้ใดเข้ามาไม่ไผเข้ามาถาม
ว่าสิไปเกี่ยวหญ้า
หันทั้งหน้ามาแน่ลูก
อืม
แม่ย่าหันหามาหาพ่อใหญ่นี่เอา
มาพี่มา
เร็ว
ขึ้นไปนั่งไกลแท้เนาะ
หันมาเบิ่งกันนะมานี่นี่
ไป
มาพี่เบิ่งกันนะ
มาแล้ว พ่อใหญ่มารอบสองแล้วเด้นี่
เบิ่งดูเบิ่งดูล่ะ
มารอบสองแล้วนี่นี่ยังเห็นกัน
มารอบแรกก็แม่นไปอันเบิ่งบั้งไฟบ่
เอาไปเบิ่งบั้งไฟ
อืม
เอาลงมากับมาบ่จูดเอาไม้ผู้อื่นจูดให้
บ่กล้าจูด
หันมาหาพ่อใหญ่นี่นี่นะนี่
บ่กล้าจูด
อืม
ย่านวัดหูไว้
อืม
อันอยากไป อันอยากไปซื่อๆเร็วๆหันมาบอกพ่อใหญ่นี่ มีอยู่บ่หรือจังได เอาลงไปเถอะ เอาลงไปอันนั้นอันนี้
วันที่
เห็นบ่
วันที่สิบหก
เห็นมาหันมาสิเร็วๆเห็นบ่
ปู่เฮามาบอกตัวใดลูกหลานมาบอกแม่
อันมาเมื่อนั้นแม่ไผซื้อขนมมาพ่อใหญ่เพชรซื้อมาซั่นเพิ่นบ่เห็นหนูแม่นบ่ซั่นเออหนูไป
อืม อืม
บ่เห็นแล้วไปเที่ยว
อืมหนูไปเที่ยวเนาะว่าซั่น
ไปเที่ยว
อืม
เนาะ
ยายก็ขึ้นไปคือกันบ่เห็น
ขึ้นไปอยู่ที่มื้อนั้น
บ่
เออ
บ่ายสองบ่ายสามแล้วลงมาหมด
อืม ถ้ากันขึ้นไปอยู่
มันฮ้อน
ไอ้นานี่
คือสร้างว่าน่าอายแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ว่าดอกลูกมันไปทายาหมกม่วงถือซื่อๆ
มาหันมาพ่อใหญ่เบิ่งแน่คนสิบอกเอายาหยังใส่ให้มันเศร้านี่
หันมาพี่เด้อสิบอกยาใส่เด้อ
เห็นบ่ เอา
อย่างม่วงถือหยังถือผมบ่
ถือกนะถือกถือกถือกสามสี่หม่องพุ่นหม่อง
บ่ถือนะ
โอ้
แผลนั่นน่ะ
เอามันย่อยใส่มันมันเป็นแผลบ่
มันโป่งเนาะมันโป่งใส่บะม่วงกันแอปเปิ้ลนั่นน่ะมันละอย่างแห้ง
มันฝุ่งมาเนาะฝุ่งก็ถือ อืม
อืม
อมมองอยู่ผม
เอาเฮ็ดจังไดเนาะบัดจังสิรู้
อืมเฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้
อ๋อ
ตัวดีตัว
มันแม่นบ่ล่ะ หึมาอย่า แม่นบ่ เฮ็ดจังได ฮะเอามันแม่นบ่ล่ะ
แฟน เอาคือบ่หันหน้ามาคือสั่งยามม่วงถือคือเสื้อก็อาย ยามม่วงเอาอันสมุดมาให้ น้องเขียนให้
เอา
ปาดยามม่วงถือคือเสื้อก็ขี้อาย
อืมอ่ะ
ใส่ใส่มันเป็นบาดมันมันมันเปียอยู่บ่
โอ้ยพ่อใหญ่บอกให้ฟัง
โอ้มันเปียตัวหั่นน่ะ
อืม
เอายางม่วงถือคือเปียฮะ
โอ้ยเปียตัวมันสิ
เอามันก็เปลี่ยนตัวอย่าง
มันเปียมันคันตัวใหญ่
ฮะ
อย่างม่วงอ่ะนะนะแอปเปิ้ลเนี่ยนะ
โอ้ย
เปิดของหนูมันยังเป็นแผล
ยางม่วงแอปเปิล
อืม
เป็นอยู่ปาก
โอ้เปลี่ยน โอ้ยางม่วงย่อยใส่ก็เป็นแผลจน
อืมของหนูยังเป็นแผลเป็นนี่อยู่ปากเนี่ย
เอาเอาเอายาเลียจ้ำ
ว่า
ยางม่วงคือ
บ่ได้ออกไป
สิบอก
กันตอนนี้
ทางไหน
โอ้
มีอยู่อย่าง
ยาเลียจ้ำ
โอ้เพิ่นน่ะอายเพิ่นเลยบ่หันหน้าใส่
เออ
หน้าเพิ่นเป็นบาด อืมเอาสมมุติอัน เอา
เอายับมาพี่เจ้า
เขียนในโรงละครูเฮา
ฮะ
ยับออกให้เพิ่นอยู่หั่น
มาบอกตัวใด
เอานั่น
บอกเอื้อยแหน่เร็ว
เอาให้เขียนให้เพิ่น
น้องสิเขียนให้อยู่
เร็วๆโอ้ยคนบางนี้เอ้ยคนงามน้องก็สิคนงามคือใหญ่ตัว
อืม
เออ
เด่น
น้องก็งามคือกันนั่น
อ่า ได้ตัวใด
โอ้
บอกกันนะแม่ให้แม่เห็นน้ำเนี่ย
ครูเฮามาบอกตัวใดเขียนมึงลูก
อา โอ้ยังพันได้ให้ไผติแม่
อืมอืม ว่าหันมีผู้ใดเข้ามา
โอ้แสดงว่าเป็นคนแรกตัวนี้
อืมเจ้าเรียกอยู่ประจำนี่หันว่าได้
<laughs> อืม
งวดสิได้เพิ่นบ่ให้ลงคลิปเนาะ
อืม
อืม
ลงอยู่
ว่าก็เว้าซื่ออันนั้นซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เขียนลงสมุด
อืม
หกสามหกสามมาอีกอยู่
โอ้ หกสามโอ้ยมันสิมาออกงวดนี้แล้ว
โอ้ ย
มันบ่มางวดก่อน
เจ็ดเก้าสี่เอา
งวดก่อนบ่มาสิมางวดนี้แล้ว
สองหกสาม สองหกสามเจ็ดเก้าสี่
อืมเอ้ยเลขงวดนี้แล้ว โอ้งวดนี้ยะอันงวดนี้ยันบ่เหลือยัน
บ่แน่เด้
ยัน ยามหามไว้ก็บ่อยู่เลยเลขงวดนี้
ครูเฮามาบอกไว้ล่ะ
เลขคืองาม
นั่งดีๆนี่มันหันไปหาพ่อใหญ่นี่เอา
ก็ยังว่าน่าอายหน้า ยาม่วงๆย่อยใส่หน้าบาด
โอ้ยมันงามคือคนงามก็งามคือเก่าหั่นล่ะ
อืม น่าอาย บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
เอฟซีเอ้ยเฮ็ดจังได
เป็นหยังจ้ะ
บ่เป็นหยัง
ล่ะน้องเพิ่นอยากอาย
เพิ่นอยากอายยามักม่วง
อายนะ
อย่างมะม่วงติดนะ
อย่างบ่ม่วง
อืม
เล่นหวานนี่
ให้ถือสู่คนเด้อ เอฟ ซี เอ้ยนั่นล่ะ พ่อใหญ่เพชรมาก่อนหมู่นี่
ครับมากก่อนหมู่เลย
บ่บ่ได้สองตัวบ่เขียนสองตัวใหญ่แน่บ่
บ่ตัดซอยเอานี่
ตัดเอาซอยเอาเออ
ตัดซอยเอา
ตัดเอาซอยเอาจังซี่ล่ะ
อืม
มีแต่จังสี่ดิ
มีแต่โค้งสุดท้ายแล้วงวดที่แล้วก็บอก
โค้งสุดท้ายอือ
ก็บอกบอกแม่ว่าสิบเก้าเนาะ
เออ อันสิบเก้านั่นเพิ่นฝัน
เออ
ก็เลยว่าพ่อใหญ่เพชรสิบเก้าเพิ่นบอกสิบเก้าอยู่เด้ซั่นซื้อนี่ได้เจ้าว่าซั่นมันบ่ซื้อซ้ำบ่
บ่บ่ได้ซื้อ
อืม มันสิได้
ถ้ามันเป็น
ล่มมาแล้ว
ถ้ามันเป็นเลขกัน
ไปหลายหม่องเนาะ
อันสิเขียนลงอยู่สมมุติบ่เขียนละว่าซั่นแม่ว่าบ่เขียนละ
เออ เลยเลยบอกบ่ให้เขียน ที่จริงแล้วน้องก็ให้แค่เก้าเจ็ดสี่เนาะ
อ๋อ
ให้หางเดียวบัดนี้ว่าสิเขียนลงแม่แต่ว่าบ่ต้องเขียน
มาหลายเที่ยแล้วบ่เห็นนะเที่ย มานี่แล้ว อ้า
อืม
อ๋อแต่บ่ให้ เอฟ ซี เห็นหน้าเด้ยันสุ
อืม
ที่หลักก็บ่บอก
บอกแล้วให้แล้วแต่
บอกแล้วแต่ว่าหังบ่ให้เห็นหน้า
ให้แล้ว
แต่หันไว้เห็นเห็นหน้าน่าอาย
แต่ว่าบ่ให้เห็นหน้า
เพิ่นอยากอายหน้าเพิ่น
น่าอายหน้า
หน้าเพิ่นอันม่วงคือ
โอ้
สองหก
น้อย อัน ยามะม่วงถือเป็นบาทเนาะ
โอ้
โอ้ย
ถ้าจนบ่เข้าหน่วยตา
ยบ่ว่าแล้วมัน
อืม
เพิ่นน่ะ
เปียเนาะมันหยัง
เพราะว่ามันนั่นเพราะว่าเด็กน้อยอันอันขี้มันอ่อนเนาะ
อืม
บ่ว่าแต่เด็กน้อยนี่ผู้ใหญ่คือกัน
ผู้ใหญ่ก็เป็นอยู่บ่
นี่ก็ถือเปียอยู่จ้ะ
อืมเป็น เป็น
มันเปิ้นมันหมุน
เป็นแผลเป็นเจ้าซุมื้อนี่ดิ
หลัง
อืม
สิไปหายามาทาให้อยู่
เอาน้องเพิ่นให้ผู้ใดให้เป็นพ่อเพชรเป็นคนแรกเนาะ
ให้พ่อเพชรเป็นผู้เรียกพ่อเพชรใจดี
เป็นคนแรกเป็นคนแรกอืม
อ้ามีผู้ใดจะมา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้องวดก่อนน่ะมันดังงวดนี้มันสิมางวดนี้ล่ะ งวดไหนล่ะงวดสิมา
อันสามนี่นั่นน่ะ
หกสาม
หกสาม
สามหกเจ็ดสาม
อ่า สองหก
สาม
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 สองหกสามนะเฮาก็ตัดเอาซอยเอาแล้วเนาะ
เจ็ด อันนั้นมันเก้าสี่บ่นั่น
เฮาก็เฮ็ดเอาตัว
แม่น
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้า
อืม
อืม
สี่
เฮาก็พลิกแพลงเอาตัว
โอ้ ยมันไปทางลอตเตอรี่
เอา เอฟ ซีแคปไว้
โอ้ย
เราก็ซื้อได้ละสองหกสามตัว
เด้อจ้ะ
นี่
เดียวกัน
น้องให้
อืม
สามตัวเต็มๆซื้อน้ำพญมอน
สองหกสาม แล้วก็เจ็ดเก้าสี่น้องวงกลมให้สองหกสามนะคะ
อ๋อ
งวดก่อนมันมามันดัง
เดี๋ยวงวดนี้แหละยาย
อ๋อมันสิ
เออเออมันสิมางวดนี้
เพชร
แคปหน้าจอได้จ้ะ
ตัวนี้ก็งามเดิตัวเก้าสี่เจ็ดสี่นี่ซุมนี่ก็งามเดินี่
อ่า อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ก็งามเดิ
ตัด ตัดออก
นี่ก็ใช้เจ็ดหาท่อนแล้ว
อืม
เขาก็ได้อยู่เงินห้าสิบบาท
อุ้ย
เก้าหนึ่ง
โอ้ย แม่ละว่าบ่ต้องลงบ่ต้องเขียนลง
เอาผู้นี้ละว่าจะเขียนเถอะว่าซั่นอันบอกให้พ่อใหญ่เพชรว่าเจ้าอย่าลงเถอะพ่อใหญ่เจ้าซื้อซื้อโลดว่าซั่น
บ่ให้บ่ให้เขียนลง อืม
ได้เก้าหนึ่งห้าสิบบาท
ถ้าแม่นลงนั่นก็สิได้อยู่เด้เนาะ
อืม ได้บ่อันผู้ก็อัน เอฟซี
อ่า
ลางคนก็เจ้าเบิ่งคลิปจบก็เจ้าก็ว่าได้อยู่
อืม
ผู้ก็เจ้าเบิ่งคลิปจบก็เจ้าฟังเอาแหม
อืม บ่ต้องลงหรอกพญายเพชรอาจารย์
ปุ่นมาละปุ่น
ไปนะ
อืมยายอ้อย
จูจู
ติ
จูจู
อืม
แต่ว่าเขาชื่อตัวนี้ว่าอะไรนี่
ซื้อตัวใด ตัวหกสองบ่
เออมันเข้ากันกับของข่อยเลยสามตัวเต็มๆเลย
โอ้เข่าเลยอ๋อ
เดียวตัวบ่มีผู้ใดมาหาเนาะ
เดินเดียวตัวบ่มีหมู่
มันอีหยังขี้จังสัน
อืม
บ่
กะ
ติมา
มีหมู่โทรเนาะ
กะเจ้าบ่ บ่มีไผโทรมาหาดอก
ขาดหมู่ขาดพวก
ขาดขาดแล้ว
ดังแล้วก็
อืม
ดังแล้วก็ไปคนละหนองมองแล้วเนาะ
อืม
เออดังแล้วก็แยกวงตัว
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อน้องให้แล้วสองหกสาม
วงตี
แล้วก็เจ็ดเก้าสามเลขสวยงามเลย ตัดสร้อยเอา
อืมบ่แม่น
ใช่ป่ะ
ตัดสร้อยได้อพี่น้องเด้อเอา ตามนี้ครับผม
มันไม่ใช่
แม่นติ
อืม
ข้อยก็ว่าอันนี้แล้ว
บ่แม่น
อีหยังเอาหยาอีหยังมา
แม่นน่ะแม่นแม่น
อ่ะพี่น้องคือแคปหน้าจอเนาะครับเนาะแนวทางของน้องย่ายา ให้ไม่แล้วสองคู่สองหางเนาะครับผู้ชมเนาะ วันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกคอยโชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุขสุขคนนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนาะพาด้วยคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม